ลองก็มาให้กินเถอะ ซ้ำบดดงหลวง
บ่
เอามาเฮ็ดโลดเอามาเฮ็ดหน่อยหนึ่ง ไปเอามา เฮ็ด หลายเมนูกับตัวทาตัวนี้บ่ได้กินง่ายเด้ บ่น่าสิได้กินง่ายปานใดเด้ เจ้ามันล่มนำ มันบ่
นี่บ่
บ่ตะแกรงเอามาลวก ลวกหมูแม่นบ่ต้องการน้ำซุปขึ้นมา ข้อยย้านมันไปอันปนในอันนี้นะ
อืม ดูว่า
เพราะว่ามันปนลงไปเฮาสิเท้ากิน มันก็เป็นขี้ตะเหล่ได้จังได๋
เออว่าเราสิตักมาใส่หม้อนี่ต้มพอ เอา
เออจังซั่นก็ได้ตักมาใส่หม้อ มา ถ้าอื่นหิวข้าว
ใส่น้ำ
เอาใส่เท้าเอาบ่
เอาจ้ะ
น้ำนี่น้ำมันบ่
แม่นค่ะ
อ้าวข้าวต้มหมูสับ กินข้าวก่อนนะครับ ใส่อีกก็ได้ถ้ามันจะ เอาไปก็ได้ เอาตักหมูสับลงจะเอาเท่าไหร่ เฮ็ดได้หลายเมนูนะครับเปลี่ยนแปลงได้หลายเมนู โอ้หม้อมันคุ้มเตาบ่จัก
หือ
หม้อมันคุ้มเตาหม้อมันใหญ่นะ ก้นกระทะมันบ่ได้ใหญ่เด้ก้นกระทะมันน้อย
เปลี่ยนกระทะบ่ล่ะ
กระทะล้างแล้วบ่
เออเดี๋ยวข้อยจัดการให้เปลี่ยนกระทะบ่ล่ะ
มาใส่เบิ่ง
หือ
คือว่าหม้อคนก็บ่ลงเนี่ย มันบ่ได้ฟ้าว
เราบ่ได้ฟ้าว
มันจะกินอยู่บ่ล่ะ
ซดอยู่บ่
มันซดหมูสับก็แม่ บ่
เราก็สิปั้นหมูสับลงเลยเนาะค่ะ อันนี้เป็นหมูสับที่หมักแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวลูกให้
บ่บ่ เอากล่องมาถ่ายเนี่ยนะ ก็หลอดเข้ามาส่องกัน มันจะแจก
นี่เราก็จะมาต้มจืดนะคะ ต้มจืดหมูสับ ใส่ผักกาดขาว เราก็จะปั้นหมูลงสิเลยเนาะค่ะ
อ้าวก็แล้ว
กินแรงของเรา อีกหน่อยหนึ่งปึ๊บ พ่นเบาเล็ก เราก็จะมาปรุงหม้อของเรา ด้วยผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไป
สุกไวแต่ละหมู เดือด
ก็ตามด้วยพ่อใหญ่ชู เพราะว่าเกลือเขาใส่แล้วเขาก็จะใส่ซ้ำนี้แล้ว เราก็จะเอาผักกาดขาวลงเพื่อให้เปื่อยเลยนะคะ ผักกาดขาวลง
ลวกกันหน่อย บาง ละ พอ สั้นพอแล้ว ไม่ต้องทายแล้ว